สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2569 ผม นายพิริยะ ฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ขออำนวยพร ส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวตราดทุกท่าน ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุข ความเจริญ ความปลอดภัย และความสมหวังในทุกประการ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาจังหวัดตราด ให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน เป็นบ้านเมืองที่น่าอยู่ น่าอาศัยตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดบันดาลให้พี่น้องประชาชนและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญตลอดปีใหม่และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ